ข้อ 36 กำหนดให้ปฏิกิริยาครึ่งเซลล์รีดักชัน ของ Y 3บวกบวกอิเล็กตรอนกลายเป็น Y 2บวก E 0เท่ากับ 0.6 โวลต์ Y 2บวกบวกอิเล็กตรอนกลายเป็น Y บวก E 0เท่ากับ 0.1 โวลต์ Y บวกบวกอิเล็กตรอนกลายเป็น Y E 0เท่ากับ 1.0 โวลต์ และ O 2บวก 4H บวกบวก 4 อิเล็กตรอนกลายเป็น 2H2O E 0เท่ากับ 1.23 โวลต์ โจทย์ถามว่า ปฏิกิริยาเคมีสุทธิ สมการยังไม่ดุลต่อไปนี้ข้อใดเป็นไปได้ ข้อ 1 y 2บวกบวก h บวกบวก o 2กลายเป็น y บวกบวก h 2 h2o ข้อ 2 y 2บวกบวก h บวกบวก o 2กลายเป็น y บวก h2o ข้อ 3 y 2บวกบวก h บวกบวก o 2กลายเป็น y 3บวกบวก h2o ข้อ 4 y 2บวกบวก h2o กลายเป็น y บวกบวก h บวกบวก o 2และ ข้อ 5 y 2บวกบวก h2o กลายเป็น y 3บวกบวก h บวกบวก o 2โจทย์ข้อนี้นะครับเขาก็ต้องการให้เราหาว่าปฏิกิริยาในข้อใดเป็นไปได้ข้อใดเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งเท่าที่ดูนะครับสมการทุกสมการเป็นสมการเกี่ยวกับ ประจุนะครับหรือว่าสมการรีดอกซึ่งโจทย์ก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ค่า E0 ของ ครึ่งเซลล์รีดักชันมานะครับของสมการแต่ละสมการซึ่ง ในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับหากเรารู้ว่าความหมายของสมการรีดอกแล้วก็ค่า E0 เนี่ยคืออะไรและเอาไปใช้ทำอะไรได้ก็สามารถทำโจทย์ข้อนี้ได้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องมารู้จักปฏิกิริยารีดอกก่อน ถามว่าปฏิกิริยารีดอกคืออะไรปฏิกิริยารีดอกก็คือปฏิกิริยาที่ เกิดการ แลกเปลี่ยน อิเล็กตรอนในปฏิกิริยา ซึ่งปฏิกิริยารีดอกเนี่ยสามารถแยกได้เป็น2ครึ่งสมการ ครึ่งแรกนะครับ เกิดการ เสียอิเล็กตรอน เรียกว่าออกซิเดชัน อย่างเช่น Zn นะครับกลายเป็น Zn 2บวกบวก2อิเล็กตรอน จุดสังเกตของการเสียอิเล็กตรอนนะครับก็คือเลขออกซิเดชันตรงนี้จาก0นะครับกลายเป็น2บวกก็คือมีเลขออกซิเดชันที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง เรียกปฏิกิริยาที่มีการเสียอิเล็กตรอนว่าออกซิเดชัน อีกครึ่งสมการนะครับเรียกปฏิกิริยาที่ได้รับ อิเล็กตรอน เรียกว่า reduction อย่างเช่น Cu 2บวก บวก2อิเล็กตรอน กลายเป็น Cu จุดสังเกตก็เช่นเดียวกันนะครับเลขออกซิเดชันจาก2บวกจะกลายเป็น0ซึ่งลดลงใช่ไหมครับก็คือได้รับอิเล็กตรอนเข้ามาเรียกปฏิกิริยานี้ว่าปฏิกิริยา reduction ซึ่ง ปฏิกิริยา redox นะครับก็คือการนำ2ครึ่งปฏิกิริยานี้มารวมกันนั่นเองก็คือนำครึ่งออกซิเดชันรวมครึ่ง reduction ในที่นี้ก็จะได้ว่า Cu 2บวกบวก Zn ใช่ไหมครับกลายเป็น Zn 2บวกบวก Cu ซึ่ง2อิเล็กตรอนก็จะตัดจาก2อิเล็กตรอนไป ปฏิกิริยานี้เรียกว่าปฏิกิริยารีดอก จะเห็นว่ามีการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนเกิดขึ้นใช่ไหมครับอิเล็กตรอนจาก Zn จะไปย้ายไปอยู่ที่ Cu ในขณะที่ Zn ก็เสียอิเล็กตรอนไปกลายเป็น2บวก Cu ก็ได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นมากลายเป็น0นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าปฏิกิริยานี้เกิดการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนอย่างที่ได้บอกไปใช่ไหมครับก็คือมีการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน เมื่อมีการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนก็จึงเกี่ยวข้อง กับ ไฟฟ้า ใช่ไหมครับเพราะไฟฟ้าก็เกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเช่นเดียวกัน ก็เกิด ศักย์ไฟฟ้าขึ้น หรือว่าค่า E นั่นเอง EMF แรงเคลื่อนไฟฟ้า ทีนี้ตอนนี้เราก็รู้จักปฏิกิริยารีดอกแล้วนะครับเราก็ มาดูว่าทีนี้ปฏิกิริยารีดอกที่เกี่ยวข้องกับค่า E เนี่ย ค่า E มันหมายถึงอะไรและเอาไปทำอะไรได้ ในทางทฤษฎีนะครับ เขานิยม หาค่า ศักย์ ไฟฟ้านะครับ ของปฏิกิริยารีดอก จาก การคำนวณ เกี่ยวกับ การรวมกัน ของครึ่งปฏิกิริยา reduction UC และ oxidation ก็คือ ค่า ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยจะหาได้จากการรวมกันของครึ่งปฏิกิริยา oxidation และ reduction โดยนิยมใช้ค่า E0 reduction ซึ่ง E0 reduction คืออะไร เริ่มจาก0ก่อนนะครับ0คือสภาวะของ เวลาที่วัดนะครับ ก็คือที่ 25 องศา C เทียบกับ SHE หรือว่า Standard Hydrogen Electrode SHE จะมีค่า E0 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นสารทุกตัวจึงเทียบค่า E หรือว่าศักย์ไฟฟ้าเนี่ยกับ SHE ที่มีค่า E0 เท่ากับ 0 ทำให้ได้ค่าของตัวมันจริงๆนั่นเอง โดย E0 reduction เนี่ย ก็คือ ศักย์ไฟฟ้า ที่เกิด จาก การเกิดปฏิกิริยา ให้เดาครับว่าปฏิกิริยาอะไรก็ ต้องปฏิกิริยา reduction ใช่ไหมครับ ก็คือศักย์ไฟฟ้าที่เกิดจากการเกิดปฏิกิริยา reduction นั่นเอง อย่างเช่น Cu 2บวกบวก2อิเล็กตรอน กลายเป็น Cu E0 เท่ากับ 0.34 โวลต์ หมายความว่าในการ เกิดจาก Cu 2บวกกลายเป็น Cu เนี่ย การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ย ให้ศักย์ไฟฟ้าเท่ากับ 0.34 โวลต์ ซึ่งค่าเนี่ย สามารถไปตีความอะไรได้ หาก E0 reduction ใช่ไหมครับ มาก แปลว่า เมื่อเกิดปฏิกิริยา reduction ของสารตัวนี้ ให้ไฟฟ้าออกมามาก แปลว่าสามารถ รับอิเล็กตรอนได้ดีมากเลย เกิดได้ดี อันนี้คือในกรณีที่ E0 reduction มากนะครับ ก็สามารถรับอิเล็กตรอนได้ดีมาก เกิด reduction ได้ดี ซึ่งในทางตรงกันข้ามครับผม หากว่า E0 เนี่ยมีค่าน้อย การที่ E0 มีค่าน้อยก็หมายความว่า การที่จะรับอิเล็กตรอนไปเนี่ย แรงเคลื่อนไฟฟ้าต่ำมาก สามารถรับอิเล็กตรอนไปได้ยาก อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ช้าใช่ไหมครับ ก็ศักย์ไฟฟ้าต่ำ รับ อิเล็กตรอนได้ ไม่ดี ซึ่งการที่รับอิเล็กตรอนได้ไม่ดีก็แปลว่าอาจจะ ให้ได้ดีกว่า ให้ดีกว่าก็แปลว่าเกิดออกซิเดชันได้ดีนั่นเอง ทีนี้ เมื่อเรารู้ความหมายของ E0 reduction กันแล้ว เราก็มาดูว่าแล้วสมการ redox ล่ะ คำนวณ E0 อย่างไร สมการรีดอกจะคำนวณ E0 จาก การนำ E0 ของแคโทด ขั้วแคโทดลบ E0 ของขั้วแอโนด ซึ่งขั้วแคโทดก็คือขั้วที่เกิดปฏิกิริยา reduction ขั้วแอโนดคือขั้วที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน สำคัญนะครับ E0 ที่ใช้ทั้งขั้วแคโทดและขั้วแอโนดคือ E0 reduction เท่านั้น ก็คือ ไม่ว่าจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือปฏิกิริยา reduction หากจะนำ E0 แคโทดลบ E0 แอโนด E0 ที่เกิดที่จะใช้ในค่าพวกนี้จะต้องเป็น E0 reduction เท่านั้นนะครับ สมมุติเกิดปฏิกิริยา oxidation ก็ใช้ E0 reduction ของสารตัวนั้นอยู่ดี เกิดปฏิกิริยา reduction ก็ใช้ E0 reduction ของสารตัวนั้น ดังนั้นจะได้ว่าสมการ redox จะเท่ากับผลต่างของขั้วทั้งสองอันใช่ไหมครับ สมการ redox จะมี ค่าศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่ก็คือผลต่างของแรงผลต่างของขั้วทั้งสองด้านใช่ไหมครับ ก็คือเป็น E0 ของแคโทดลบ E0 ของแอโนดนั่นเอง อย่างเช่น สมการ Cu 2บวกบวก2อิเล็กตรอนเนี่ยกลายเป็น Cu มี E0 เท่ากับ 0.34 โวลต์ และ Zn 2บวกบวก2อิเล็กตรอน กลายเป็น Zn เนี่ย E0 เท่ากับลบ 0.76 โวลต์ อย่างแรกที่เราต้องดูนะครับคืออะไร ก็คือ อย่างแรกคือ Cu มีค่า E0 reduction มากกว่า Zn ใช่ไหมครับ E0 reduction ของ Cu มากกว่า Zn แปลว่า Cu รับ อิเล็กตรอน ได้ดีกว่า Zn แปลว่า Zn ถ้าทำปฏิกิริยากับ Cu Zn ก็ควรจะ เสียอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ ดังนั้น Zn 2บวกเสียอิเล็กตรอนไม่ได้ ตัวที่เสียอิเล็กตรอนก็ต้องเป็น Zn ธรรมดาใช่ไหมครับ กลายเป็น Zn 2บวกบวก2อิเล็กตรอน หรือก็คืออันนี้ก็คือครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเอง เนื่องจาก Zn ค่า E0 reduction น้อยใช่ไหมครับ แปลว่ารับอิเล็กตรอนไม่ได้ไม่ดี เสียอิเล็กตรอนได้ดีกว่า ก็เลยเกิดออกซิเดชันได้ดีกว่านั่นเอง ดังนั้นอีกครึ่งหนึ่งก็เป็น Cu 2บวกใช่ไหมครับ เนื่องจาก Cu มีค่า E0 เยอะ ใช่ไหมครับ เยอะกว่า Zn ต้องเยอะ Cu 2บวกบวก2อิเล็กตรอนก็จะกลายเป็น Cu เมื่อเอามารวมกัน ก็จะได้เป็น Cu 2บวกบวก Zn กลายเป็น Zn 2บวกบวก Cu ถามว่า E0 ของปฏิกิริยานี้เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือปฏิกิริยารีดอกใช่ไหมครับ อย่างที่บอกไว้ว่า E0 ของรีดอก จะเท่ากับ E0 แคโทด หรือก็คือครึ่งที่เกิด reduction ลบ E0 แอโนด หรือก็คือครึ่งที่เกิดออกซิเดชัน อันนี้นะครับแคโทดคลื่นที่เกิด reduction ในที่นี้ก็คือของ Cu ใช่ไหมครับ แอโนดคลื่นที่เกิด oxidation ก็คือของ Zn ใช่ไหมครับเสียอิเล็กตรอน ดังนั้นก็เท่ากับ E0 ของ Cu E0 ของ Cu เท่ากับ 0.34 ใช่ไหมครับ ลบ E0 ของ Zn ก็คือลบกับ E0 Zn คือลบ 0.76 ก็ลบ 0.76 ก็เท่ากับ 1.1 หน่วยโวลต์นั่นเอง เพราะฉะนั้น E0 ของสมการ redox นี้นะครับ Cu 2บวกบวก Zn กลายเป็น Zn 2บวกบวก Cu ก็เท่ากับ 1.1 โวลต์ ทีนี้ค่า E0 ของสมการ redox สามารถเอาไปบอกอะไรได้ ค่า E0 ของสมการ redox นะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ มีค่าเป็น 1.1 โวลต์ใช่ไหมครับ ถ้าค่าเป็นบวก แปลว่า เกิดไฟฟ้าขึ้น ใช่ไหมครับ ก็คือมีการให้ศักย์ไฟฟ้าออกมา เกิดไฟฟ้าขึ้น แปลว่าเกิดได้เอง หรือในหนึ่งก็คือสามารถเกิดได้นั่นเอง ทีนี้ E0 เป็นลบ ก็คือต้องใส่ไฟฟ้าเข้าไป ใช่ไหมครับ ไฟฟ้าขาดต้องใส่ไฟฟ้าเข้าไป เพื่อให้เกิดเองไม่ได้ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเกิดไม่ได้นั่นเอง เกิดไม่ได้โดยสภาวะปกติต้องกระตุ้นเข้าไปใช่ไหมครับ หรือก็เรียกว่าเกิดไม่ได้ เพราะนั้นโจทย์ข้อนี้ครับเขาต้องการให้เราหาว่า ปฏิกิริยาเคมีสุทธิสมการอย่างมาดูต่อไปนี้เนี่ยข้อใดเป็นไปได้ เป็นไปได้ก็คือเกิดขึ้นเองได้ หรือง่ายก็คือเขาต้องการให้เราหาว่าข้อใดมี E0 ที่เป็นบวกนั่นเอง ใช่ไหมครับทีนี้เราก็มาดูช้อยกันเลยดีกว่า สมการแรกนะครับ2บวกใช่ไหมครับ กลายเป็น1บวก ตรงนี้เกิดอะไรครับ เกิด reduction ทีนี้ O2 กลายเป็น H2O ใช่ไหมครับ O2 กลายเป็น H2O เกิดอะไรครับ บวก4ลบบวก4อิเล็กตรอนใช่ไหมครับ ก็ reduction เพราะนั้นไม่ต้องคำนวณค่า E0 เลยครับ ข้อนี้ผิดแน่นอนใช่ไหมครับ เพราะ reduction คือการรับอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ อันนี้ก็ reduction ก็คือรับอิเล็กตรอน ถามว่ารับอิเล็กตรอนทั้ง 2 ตัวใช่ไหมครับ จาก2บวกกลายเป็น1บวก จาก O ตรงนี้เป็น0ใช่ไหมครับ กลายเป็น O 2ลบเนี่ย รับอิเล็กตรอนทั้ง 2 ตัว แล้วตัวอะไรล่ะ ที่เป็นตัวให้อิเล็กตรอน แก่ 2 ตัวนี้ก็ไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มีตัวให้อิเล็กตรอน เพราะนั้นรับอิเล็กตรอนทั้งคู่เกิด reduction ทั้งคู่ ปฏิกิริยานี้ก็เป็นไปไม่ได้ ต่อไปข้อที่ 2 จาก2บวกใช่ไหมครับ y 2บวกกลายเป็น y 0อันนี้อะไรครับ reduction เหมือนกัน ก็คือรับอิเล็กตรอนใช่ไหมครับจาก2บวก ก็บวก2อิเล็กตรอนกลายเป็น Y ใช่ไหมครับ ต่อไป O2 กลายเป็น H2O สมการเดิมเลยครับ O2 ต้องบวก4อิเล็กตรอนใช่ไหมครับกลายเป็น H2O เพราะนั้นอันนี้ก็รับอิเล็กตรอนอีกแล้ว Y ก็รับอิเล็กตรอน O2 ก็รับอิเล็กตรอนก็ไม่มีตัวให้อิเล็กตรอนสมการนี้ก็เป็นไปไม่ได้เช่นเคยตัดไปแล้ว2สมการครับ ต่อไป ข้อ3 y 2บวกกลายเป็น y 3บวก อันนี้ เสียอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ เกิดออกซิเดชัน y 2บวกเกิดออกซิเดชัน ต่อไป O2 กลายเป็น H2O ใช่ไหมครับ O2 กลายเป็น H2O ก็อย่างเมื่อกี้บวก4อิเล็กตรอนแปลว่า O2 รับอิเล็กตรอน สมการนี้เริ่มเข้าเขา มีตัวหนึ่งเสียอิเล็กตรอนอีกตัวหนึ่งรับอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ O2 รับ เป็น reduction ใช่ไหมครับ Y 2บวกเสียอิเล็กตรอน เป็น oxidation O2 รับอิเล็กตรอนเป็น reduction ทีนี้เราก็มาดูครับว่า E0 ของสมการนี้เท่าไหร่ E0 ของ redox เท่ากับ E cathode ลบ E anode หรือก็คือ E ของครึ่งที่เกิด E 0 reduction ของครึ่งที่เกิดปฏิกิริยา reduction ลบ E 0 reduction ของครึ่งที่เกิดปฏิกิริยา oxidation นั่นเอง E 0 reduction ของขั้ว cathode หรือก็คือครึ่งที่เกิดปฏิกิริยา reduction หรือก็คือของ O2 นั่นเอง เท่าไหร่ก็ 1.23 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ขั้วแคโทดใช่ไหมครับขั้วแคโทดคือขั้วที่เกิด reduction ก็คือ 1.23 หรือก็คือ O2 ในที่นี้ใช่ไหมครับก็คือ 1.23 ก็คือ 1.23 ลบกับ E0 ของขั้วแอโนดแอโนดคือครึ่งที่เกิด oxidation ก็คือ y 2บวกทีนี้ y 2บวกในโจทย์กลายเป็น y 3บวกใช่ไหมครับ y 2บวกกลายเป็น y 3บวก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดู e 0ของ y 2บวกกลายเป็น y 3บวก คืออะไรครับก็คืออันนี้ใช่ไหมครับ y 2บวกกลายเป็น y 3บวก ก็คือเกิดปฏิกิริยา oxidation ย้อนกลับไปแต่อย่างที่บอกไปว่า E 0ในที่นี้ถึงแม้จะเกิดปฏิกิริยา oxidation ก็ใช้ E 0 reduction ของมันอยู่ดีใช่ไหมครับ ก็คือ ใช้ E 0 reduction ของ y 3บวกตัวนี้ใช่ไหมครับก็คือ 0.6 นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เข้ากับ 1.23 ลบ 0.6 ใช่ไหมครับก็เท่ากับ 0.63 จะเห็นว่าค่าเป็นบวกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปฏิกิริยานี้ ค่าเป็นบวกแปลว่าเกิดไฟฟ้าขึ้นเกิดได้เองเพราะนั้นเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเดาว่าน่าจะตอบข้อ3ก่อนเลย ต่อไปข้อ4ครับ ข้อ4 y 2บวก บวก H2O กลายเป็น y บวกบวก h บวกบวก O2 อ่ะทีนี้มาดูกัน y 2บวกกลายเป็น y บวกเกิดอะไรครับรับอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ เกิด reduction ใช่ไหมครับ จาก2บวกกลายเป็น1บวกก็ลบ ได้ลบเพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับ ต่อไป H2O กลายเป็น O2 H2O ประจุ2ลบ O 0ใช่ไหมครับ จะเห็นว่า H2O กลายเป็น O2 ก็คือเสียอิเล็กตรอนไปใช่ไหมครับ อิเล็กตรอนอยู่ด้านนี้จาก H2O กลายเป็น O2 ก็คือเสียอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้น อันนี้ เสียอิเล็กตรอน อ้าว เริ่มเข้าเขาอีกแล้ว เป็น oxidation ทีนี้เมื่อเข้าเขาแล้วเราก็ต้องมาลองดูว่า มีค่า E0 เท่าไหร่ สามารถเกิดได้ไหม E0 ก็เท่ากับ E0 cathode ลบ E0 anode ก็เท่ากับแคโทดคือครึ่งที่เกิด reduction ใช่ไหมครับ ครึ่งที่เกิด reduction ก็คือ y 2บวกกลายเป็น y บวก ถามว่าคือตัวอะไรก็ y 2บวกกลายเป็น y บวก e 0มีค่า 0.1 ครับ e 0 reduction ก็คือ 0.1 ใช่ไหมครับ ลบกับขั้วแอนโนดคือครึ่งที่เกิด oxidation หรือคือ H2O กลายเป็น O2 นี้ ถามว่า H2O กลายเป็น O2 มี E 0เท่าไหร่ อย่างที่บอกว่าถึงแม้จะเกิด oxidation เราก็ใช้ E 0 reduction ของมันอยู่ดี ก็มาดู H2O กลายเป็น O2 ใช่ไหมครับ E 0 1.23 ก็ลบกับ 1.23 ก็เท่ากับลบ 1.22 อันนี้มีค่าเป็นลบ อย่างที่บอกไปว่า ลบแปลว่าต้องใส่ไฟฟ้าเข้าไป เกิดเองไม่ได้ หรืออีกนัยนึงก็คือเกิดไม่ได้ เพราะนั้นสมการนี้ก็ผิดเพราะค่า E 0เพราะนั้นข้อ 4 ก็ยังไม่ถูกต้องครับ เพราะ E 0เป็นลบ ต่อไปข้อ 5 ครับ ข้อสุดท้าย จาก 2 บวกกลายเป็น 3 บวกใช่ไหมครับ อันนี้เสียอิเล็กตรอน ใช่ไหมครับ ต่อไป H2O กลายเป็น O2 H2O กลายเป็น O2 จะเห็นว่าเสียอิเล็กตรอนไปข้าง O2 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เสียอิเล็กตรอนอีกแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เสียอิเล็กตรอนทั้งคู่เลย ไม่มีตัวอะไรรับอิเล็กตรอนเลย แล้วอิเล็กตรอนล่ะไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่มีอิเล็กตรอนอยู่ในสมการในเมื่อมันเสียอิเล็กตรอนทั้งคู่ ไม่มีตัวรับอิเล็กตรอนไปจากมัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูกต้องเพราะไม่มีตัวรับอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องมีอยู่ข้อเดียวก็คือข้อ 3 ครับ ก็คือ y 2บวกบวก h บวกบวก o 2กลายเป็น y 3บวกบวก h2o มี e 0เป็นบวกครับ จึงถูกต้องนั่นเอง มาทวนกันนะครับ สมการ redox ก็คือสมการที่เกิดการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนในปฏิกิริยา ซึ่งสามารถแยกได้เป็น 2 สมการเป็น oxidation เสียอิเล็กตรอน และ reduction รับอิเล็กตรอน ซึ่งเมื่อเอามารวมกันก็ถูกเรียกว่าสมการ redox ซึ่งในทางทฤษฎีครับ เขาจะหาสมการ หา E0 จากสมการ redox เนี่ย หรือก็คือศักย์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของไฟฟ้านะครับ ผ่าน E0 reduction หรือก็คือ E ศักย์ไฟฟ้าที่เกิดจากการเกิดปฏิกิริยา reduction ของสารนั่นเอง ซึ่ง E0 reduction มากเนี่ย แปลว่ารับอิเล็กตรอนได้ดี ก็คือเกิด reduction ได้ดีนั่นเอง ในขณะที่ถ้า E0 reduction น้อยก็รับอิเล็กตรอนได้ไม่ดี ให้ได้ดีกว่าก็ oxidation ได้ดี สมการ redox นะครับก็สามารถหาได้จากเอา E0 ของขั้วไฟฟ้า 2 ขั้วมาลบกัน ก็คือ E0 ของขั้วแอนโนดลบ E0 ของขั้วแคโทด โดย E0 ในที่นี้จะใช้ E0 reduction ทั้งหมดเลยนะครับ โดยขั้วแคโทดก็คือขั้วที่เกิดปฏิกิริยา reduction และขั้วแอนโนดก็คือขั้วที่เกิดปฏิกิริยา oxidation นั่นเอง อย่างเช่นโจทย์นี้นะครับ ก็จะเห็นว่า E0 ของ Cu สูงกว่า ซึ่งการที่ E0 reduction สูงก็แปลว่ารับอิเล็กตรอนได้ดี เพราะฉะนั้นในข้อนี้ Cu ต้องรับอิเล็กตรอน ในขณะที่ Zn ก็ต้องเป็นผู้เสียอิเล็กตรอนนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็เป็น Zn ก็เสียอิเล็กตรอนเกิดปฏิกิริยา oxidation Cu รับอิเล็กตรอนเกิด reduction อย่างที่บอกว่า E0 ของ redox เท่ากับ E0 cathode หรือว่าครึ่งที่เกิด reduction ลบ E0 anode หรือว่าครึ่งที่เกิด oxidation แต่ไม่ว่าจะเกิด oxidation หรือ reduction ก็ใช้ E0 reduction คำนวณทั้งหมดนะครับ ก็จะเท่ากับ 0.34 นะครับ ลบกับลบ 0.76 ก็เท่ากับ 1.1 โวลต์ ซึ่งถ้าค่า E0 เป็นบวก3ก็แปลว่าปฏิกิริยานี้เกิดได้เองเกิดไฟฟ้าขึ้น หรือว่าเกิดได้นั่นเอง ในขณะที่ถ้าเป็นลบแปลว่าเราต้องใส่ไฟฟ้าเข้าไป แปลว่าเกิดเองไม่ได้ หรือว่าเกิดไม่ได้นั่นเอง ซึ่งจากการดูโจทย์ในข้อนี้นะครับ ก็จะพบว่าใน บางสมการนะครับ เป็นรับอิเล็กตรอนทั้งคู่ก็แปลว่าเกิดไม่ได้ หรือว่าให้อิเล็กตรอนทั้งคู่ ก็แปลว่าเกิดไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะไม่มีตัวรับใช่ไหมครับ จะมีเพียง 2 ข้อนะครับ ก็คือข้อ 3 กับข้อ 4 ที่ มีทั้งรับและเสียอิเล็กตรอน ก็คือเกิดทั้ง reduction และ oxidation ซึ่งจากการคำนวณข้อ 4 นะครับ จะพบว่า E0 reduction เป็นลบ 1.22 ซึ่งแปลว่าเกิดเองไม่ได้นะครับ หรือว่าก็คือเกิดไม่ได้ จึงต้องตอบข้อ 3 ครับ ที่การคำนวณมาเป็น 0.63 เป็นบวกนะครับ ก็สามารถเกิดเองได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3 ครับผม